ครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์สุรศักดิ์เชิดฉายนะครับ ครับ วันนี้ที่เห็นในคลิปนี้ก็คือผมจะมารีวิวเจ้าตัว Power นะครับ สองจุดหนึ่ง mini นะครับ ที่ทำขึ้นเองนะครับ ดูนะครับ นี่คือเป็นงาน DIY นะครับ งานเก็บ ก็คือถามว่าสวยไหมก็ อืม จะบอกก็ในสายตาผมก็ถือพอใช้ได้นะครับ อ่า นี่คือให้เห็นกันนะครับ คืองาน DIY นะครับ สวยๆนะครับ โชว์วงจรนะครับ แล้วก็มีระบบรักษาความปลอดภัยด้วย คือหนึ่งต้องปลอดภัยไว้ก่อนสำหรับลูกค้านะครับ อันนี้นะครับพอดีลูกค้าได้จัดสั่งเข้ามา บอกว่าอาจารย์ครับ ผมขอเป็นโชว์วงจร แต่ขอให้ปลอดภัยหน่อยนะครับ คือคลิปที่ผ่านมานะครับ คือโชว์วงจรจริงแต่โชว์เปลือยเลยนะครับ ไม่ได้ safe ในเรื่องความปลอดภัยนะครับ อันนี้ผมก็เลย safe ให้นะครับ เรื่องความปลอดภัยก็คือโชว์ด้วย แล้วก็ safe เรื่องความปลอดภัยด้วยนะครับ เป็นงาน DIY เหมือนกันนะครับ นะครับ เพิ่งทำเสร็จนะครับ ก็มาดูกันคร่าวๆนะครับ ก็คือด้านนอกก็มีปลั๊ก Input นะครับ สองร้อยสิบ โวลต์ แล้วก็สวิตช์ on off เปิดเครื่องนะครับ แล้วก็มาดูด้านข้างกัน ด้านข้างก็มีนะครับ แถบบนนะครับ แถบแถวบนก็คือเป็นซับวูเฟอร์นะครับ ก็คือ B ก็คือเบสนะครับ แถวบนเบส เบสก็คือเป็น mono นะครับ สองจุดหนึ่ง นะครับ ส่วนข้างล่างตัว T ก็คือ tweeter ก็คือกลุ่ม tweeter เสียงกลางก็คือเป็น แอล อาร์ ซ้ายขวานะครับ เป็นเสียงซ้ายกับขวานะครับ แล้วก็ช่อง Input ซ้ายขวาเหมือนกันนะครับ แล้วก็เรามาดูด้านหน้ากัน อ่า อันนี้คือด้านหน้าของเครื่อง ด้านหน้าของเครื่องก็มี volume subwoofer นะครับ แล้วก็ volume เสียงแหลม แล้วก็ volume master นะครับ ด้านในวงจรก็ อ่า พอนี้ผมล็อกน็อตไปละ ล็อกน็อตไปละ คือจริงๆแล้วถ้าเราอยากจะถอดโชว์วงจรจริงก็ถอดน็อตสี่ตัวนะครับ กล่องใส่นี่แล้วก็ยกออกนะครับ ก็จะเจอวงจรอย่างเดียวนะครับ ให้ดูกันรอบๆนะครับ อ่ะ อันนี้เรื่อง power จบไปละ เดี๋ยวเราไปดูตู้ลำโพงกันต่อ อ่า อันนี้พูดถึงตู้ลำโพงบ้างนะครับ ตู้ลำโพงก็เป็น เนี่ยครับ ชุดนี้ของลูกค้าโดยตรงเลยนะครับ ก็ตู้เป็นตู้ซับวูเฟอร์นะครับ ดอก หก นิ้ว หกจุดห้า นิ้วนะครับ หก นิ้วครึ่งนะครับ ซับวูเฟอร์ หก นิ้วครึ่ง แล้วก็เสียงกลางแหลมที่เห็นก็คือ เสียงกลางนี้ผมเอาดอก สี่ นิ้วใส่นะครับ เป็นเสียงกลางของตู้ home นะครับ ตู้ชุดนี้ อ่า ในคลิปที่ผ่านมาคงเห็นกันไปแล้วนะครับ ก็คราวนั้น test power อีกตัวหนึ่ง อ่า คราวนี้เป็นชุดของลูกค้าโดยตรงเลย ทั้งชุดที่เห็นนี้นะครับ อ่า ด้านหลังก็คือผมเส้นสีขาวคู่นี้ อ่า สองเส้นนู้นครับ คู่นี้เป็นกลางแหลมนะครับ สองข้างสเตอริโอ ส่วนเส้นสีแดงก็เป็นเบสนะครับ อ่า sub bass อันนี้เรามาเริ่มต่อแล้วก็ test เสียงกันเลยดีกว่าไหมนะครับ ก็สองนาทีผ่านไปสามนาทีแล้ว อ่า โอเค ผมขออนุญาตใช้ขาตั้งกล้องแล้วกันนะครับ พอดีตอนนี้ อืม ไม่ค่อยถนัดด้วย อ่า โอเคครับผม อุ้ย อืม ครับก็เดี๋ยวผมต่อกันให้ดูเลยนะครับ อ่าใช้ขาตั้งกล้องแล้วครับเส้นสีแดงนะครับเส้นสีแดงนี้ที่เห็นก็คือ สีแดงนี้ก็คือเป็นเส้นเบสนะครับเบสผมจะเข้าข้างไหนก็ได้นะครับก็คือมันเป็นโมโนนะครับผมต่อพ่วงกันไว้โดยใช้แท็บคู่นะครับ อ่าเสียงเบสเข้าแล้วนี่ครับเสียงเบสนะครับ แล้วก็ ตู้เสียงกลางแหลมสองลูกด้วยกันนะครับก็เข้าด้านล่าง ลูกซ้ายกับลูกขวานะครับ อ่าลูกซ้ายลูกขวา นี่อะไรลบอ่ะอ่านี่ลบ อ่ะนี่คือลำโพงเข้าเรียบร้อยนะครับ ก็มาดูนี่ครับสาย Input ก็คือสายไฟ สายไปสายไฟก็คือสายคอมพิวเตอร์นะครับนี่ครับเป็นสายของคอมพิวเตอร์โดยตรงนะครับ ก็เอามาใช้ได้เลยนะครับเพราะว่าผมใช้กล่อง power supply เป็นตัวทำนะครับ อ่าผมเสียบปลั๊กไฟสองร้อยยี่สิบไปแล้วนะครับ อืม โอเคครับผม คราวนี้ก็อะไรอ่ะอ๋อ input เสียงนะครับนี่ input นะครับ input เข้าด้านหลัง เนาะ เข้าด้านข้างด้านข้างไม่ใช่หลัง input หนึ่งเส้น สองเส้นโอเคครับ อ่ะเป็นอันเสร็จเรียบร้อย คราวนี้ตรงปลาย เราก็มาเสียบกับโทรศัพท์เทสกันเลยดีกว่านะครับ อ่า อ่าผมหาเพลงก่อน เดี๋ยวก็เปิด power นะครับเดี๋ยวสักครู่ผมหาเพลงก่อน อืมอะไรดังอ่ะ เนี่ยอะไรเข้า <laughs> ก็เดี๋ยวผม หาเพลงเทสก่อนนะครับ อืมไม่รู้ใช้ได้ปะลองลองฟังดู โอเค อ่ะเปิด power ครับผม อ่าเปิด power เรียบร้อยแล้วก็ ลองเปิดเสียงก่อน อ๋อ อันนี้ Messenger ของลูกค้าเนี่ยครับเจ้าของเครื่อง <laughs> ที่เด้ง อันนี้ผมเร่งเสียงเฉยๆนะครับเนี่ยเร่งเสียงเฉยก็คือยังไม่ได้เร่งซับกับเสียงแหลมนะครับก็คือเร่ง volume เฉยๆจะเป็นออกแนวกลางเป็นตู้เสียงกลาง เสร็จแล้วเราก็มาเริ่มเร่งเสียงแหลมกันนะครับ Messenger ลูกค้า โอ้เสียงใสมากครับใสกริ๊กเลย แล้วก็เร่งเบสเลย นี่เบส ผมเบาเบสแล้วเบสสึกกระพือมากเลย กระพืออย่างแรงเลยครับ ผมหาเพลงก่อน เพลงผมไม่ได้ลงไว้ด้วย วันนี้ผมจะอัดให้ดูเลยครับ เจ้าตัว สองจุดหนึ่ง มินินะครับ กับตู้มินินี้นะครับ ครับคุณลูกค้านะครับ ถ้าเจ้าของเครื่องนี้นะครับ ก็บอกก่อนนะครับ คือถ้าโทรศัพท์ดังเบานะครับ มันก็จะเร่งได้น้อยนะครับ ถ้าเสียบกับคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กนะครับ จะได้น้ำเสียงที่แรงมาก เร่งนิดเดียวก็ดังแล้วครับ นี้ก็ถือว่าดังโอเคนะครับ เพราะว่าผมใช้โทรศัพท์ของยี่ห้ออะไรทู <laughs> ดังอยู่ รู้สึกว่าผมจะเข้าลำโพงขั้วผิดนะครับ สักครู่นะครับ โถ่เอ้ย ผมเข้าตรงนี้ผิดเปล่าเนี่ย เข้าถูกอ่ะ อ๋อ ผมเข้าลำโพงด้านหลังผิดไว้ ครับก็ผ่านกันไปครับพอดีที่เสียงหายไปผมทดสอบลองกลับขั้วตรง power ดูนะครับพอดีคิดว่ามันกลับขั้วนะครับพอดีสายลำโพงที่ผมลากมามันกลับนะครับผมไม่ได้ดูว่าเส้นสีดำหรือสีขาวนะครับพอดีว่าเออมันแสดงกลับขั้วแน่ๆดังไม่ออกครับอันนี้คือดังออกเต็มที่นะครับโหถือว่าจัดว่าดังมาก โอเคครับผมผมก็ขอจากลาไปเท่านี้นะครับกับ power นะครับ สองจุดหนึ่ง นะครับจิ๋ว DIY นะครับก็ ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวช่วงบ่ายนี้ผมก็จะจัดส่งชุดนี้นะครับอ่าชุดตู้ลำโพงชุดนี้กับ power ตัวนี้ให้กับลูกค้า นะครับ ครับก็ผมอาจารย์สุรศักดิ์นะครับหรือที่เรียกว่าครูเอ็มนะครับก็ขอจากลา กันเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยว ก็จะมีคลิปใหม่ๆต่อมาเรื่อยๆนะครับท่านใดสนใจก็ด้านล่างครับติดต่อได้ด้านล่างแล้วก็เข้าไปดูคลิปวิดีโอเพิ่มเติมนะครับ ได้ครับผมเอาลิงก์ลงให้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับสวัสดีครับ